สวัสดีครับกับคนใต้เลี้ยงผึ้งครับสวัสดี FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องของผมครับและสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมกับผมด้วยครับ วันนี้วันที่ไหนวันนี้วันที่
28 8 8
8 เดือน 5ครับ นี่เรามาจับกล่องนี้ครับ นี่ครับดูครับกล่องนี้ขยันมากครับ
คนที่จอม
กล่องนี้กว้าง 40 ยาว
วันนั้น
80 ครับ เราจะมาดูว่าจะเยอะหรือน้อย ถ้าใครชอบชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรง
ใช่
ปีละมี1 ครั้งเท่านั้นครับ ปีละ1 ครั้ง ตอนนี้เรามาเก็บค่าเช่ากันแล้วครับ ที่เขามาอยู่ในกล่องของเรา แค่ทำให้มันอยู่เฉยๆครับ มันหาน้ำหวานมาเราเองครับ หาเงินมาเราเองครับ โอเคครับโปรดติดตามรับชมได้เลยครับ หมวกใส่ดีมาป้องกันจะป้องกันใช้ได้เลย
เบงนี่ช่วยนี่เนี่ยบอกวิ่งไปเอาพอตรงนู้นหลายพาอะไรมา
ก็เลย
ไม่ค่อยติดออก
ติดไป
เอาดิ มันจะเราเจอกันดิ
ก็ขอไปอ่ะ
ไปเลย
ไม่ได้เลย
ไม่ติดตัวเดียวพอยกออกมาหมากบัง
เดี๋ยวติดก่อนดู
วันก่อนช่องอันเดียว
ไม่ติดว่าเดี๋ยวติดดีเลย
เออ
ไม่ได้บีบนะ
น่ะ
ไปเลยไปไปอิ้วไป
ไปเลย ดี ได้เลยบาท ติดกว่าได้ไหม
ติดไอ้ติดไอ้ดีก่อนนี่เจ้า
สต๊อปแบบว่า คลิป
ไม่เป็น
สต๊อป
ต่อเนื่องไปเลยต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องตัดต่อ ไอ้โชว์ไม้วะ หน้าหวานรูเนี่ยป้ารูเนี่ย
เท่เร็ว
เอารูดูฟังบนนี้มา
เท่เร็ว
เดี๋ยวใจ
เออ
เท่ก็จริงนะเนี่ย
จุดด้วยเลย
ได้
อันนี้จุดใช้กันไป
จุดอันนี้มันคุย ไอ้หมามันคิดดิ นั่น นั่นเนี่ย
ยิ้มทุ่งมือเลย
แต่เป็นอันคุยตีนู้นแต่ตุ้นก็เดี๋ยว อะไรบอกเดี๋ยว หนังตัวปาก
ใครอ่ะ
ใช่ใช่อยู่
น่าจะถูก
ปากเลย
ไม่รู้นะ
เร็ว
ใช่บายใช่ก่อนมา
นี่เดี๋ยวโอ้ นี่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  บาย บายบาย
กล้องต่ำเห็นไป
เอาไปดิพึ่งมาก
เบื้องเล็ก
เห็นผอม
ขาดหมด
เห็นหมา
กันร้อนดิ
ไปตรงนี้
ไม่โหดอ่ะ
ฮะ ทำไม
มึงมาต้องเอานั่นอัดเข้าไปดีนะอัดเข้าไปเลย อัดเข้าไป มึงไปยกข้างนี้นะ เอายกสองคน ไปพ่อ
เดี๋ยวท้ายให้มา
ยกไม่รถคนเดียว เดี๋ยวมึงดึงตันนี้
ค่ะ
ยกขึ้นมา
มาช่วยค่ะวันนี้มาช่วย คุณสามีทำคลิปนะคะ ช่วยจับผึ้งค่ะ
มาไม่รู้สึกว่า นี่อยู่ตรงนี้หลังนู้นอันนี้พอดีเห็นไหมมัน มีโดนไม่มีโดนอ่ะ
โอ้ย
นี่ควันมันอ่ะไม่เอาติดผลควันไหมเราเบอร์
นี่ ผิดอะไร
มึงฝากขึ้น มึงฝากขึ้นมาปะ
ตอนนี้
เออ
ใช่ไหม
ฝากมาบนพลิกมาอันนี้พลิกขึ้นมาเลย
อ๋อ
เอา หัวเร็วนี่
ค่ะ
เร็วหมามัน เนี่ยข้ามมาก่อน
ค่ะผึ้งเต็มหมดเลยค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้พริกมาแล้วค่ะ
หมามันอยากข้ามมาก่อนนะ หมามันอยากข้ามไปออกไปก่อน ออกไปก่อน
โอ้ไปจ้า
จ้ากำลังช่วยอยู่นะคะตอนนี้
หมามันมีที่เหมือนกันนะ
กำลังจับอยู่ค่ะ
เนี่ยนั่น
ออกลม
เออ อันนั้นไป
นั่นนะไปเร็วไปเร็ว
เลยมั้ย
ไปเร็ว จุดพอด
เนี่ย ผ่อนเลยไปผ่อนเลย
ทางตรงนั้นของเบง
จุดผ่อนเลยจุดผ่อนเลย
จุดพอดตรงนี้ให้หมาตะของ
เร็วๆค่ะ
จุดกันออก
กำลังจับอยู่ค่ะตอนนี้
เดิน
กำลังช่วย ให้แม่ผึ้งไล่แม่ผึ้งออกไปก่อนนะคะด้วยฟัน
เอากล้องมาหน่อย ครับมาดูนับกันดูว่ากี่ชั้นครับ เอากล้องมา
ค่ะตอนนี้คุณสามีจะนับแล้วนะคะว่ากี่ชั้นค่ะ
มัน เอามา ไปเลยไปเลย เจ็บมือเจ็บมือมา นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ชั้นครับ น้ำผึ้งแก่ครับรังนี้ครับ เราจะใส่ถุงให้หมดเลยครับเราไม่ใส่กล่องครับกล่องนี้ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าตัวอ่อนนี้ เยอะครับ โอ้ย้อนแสงครับทางนี้
นี่
นะครับทางนี้ได้
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูรับมาได้
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเอากันเลยครับ ตรงนี้ถือว่าขยันใช้ได้ครับ ทุ่งใต้ตัวอ่อนนะ พวกนี้นะ
ดูบอกว่าไง
มันถ้าโทษอย่าวิ่งนะ
ตินไว้เหรอ
นี่ครับดูว่าน้ำหวานครับ สวยครับไม่เต็มครับเดี๋ยวว่า ถือว่าเดี๋ยวว่าปิดหลอดหมดครับ ใส่ครับ ข้างหลังลืมปิดครับ <laughs> ลืมปัดครับข้างหลังเต็มเลยครับ
ได้มั้ง เอ้ย Boleh dia.
ถือว่าใช้ได้อยู่ครับน้ำหวาน
Boleh apa dia?
สวยครับสวย
เมียว
เอาตุ้งมือนี่ไหมหมา ว่าจับเอง
ที่อันนี้ dia ปองไปปองไป
มันจะมีช่องจุดหมายเลยนะ
อืม
ถ่ายให้ใกล้กว่านี้ก็
อืมลาก
เอาใกล้ๆครับ ให้ชัดๆใกล้ๆท่านจะผู้ชมจะดูแล้วชัดเจนครับ เห็นกันจะๆนี่ครับตัวอ่อนขายได้ครับ
ข้าวดีตัวข้าวดีเนี่ยปะ
ผมไม่รู้ว่าตัวอ่อนนี้กิโลละเท่าไหร่แต่ว่าผมขายกิโลละ200ครับ
ข้าวดีนะ
ถ้าว่าแพงกว่านี้ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับ
เมื่อทำเป็นก่อน
ผมจะได้ขายถูกครับ
บางคนสร้างรวยรวยจนตกไปถึงน้องน้อง
บางผมขายบางก่อนผมเกือบกิโลครับ100 บาทผมไม่รู้ครับเขา
น้องน้องน้องเริ่มมา
คุบเลยครับตะคุบเลย ชอบเลยเหมาหมดเลยคิดดู
น่ากินยา
ขายถูกเกินผมไม่รู้ ถือว่าโอเคครับทางนี้
กำลังตัดค่ะตอนนี้
กินแล้วก็ได้มาแบบว่า
น้ำผึ้งจนเสร็จแล้วนะคะคุณสามีกำลังตัดอยู่ค่ะ
ไม่ได้เอามาก็ได้
อันนี้ก็มาช่วยเฉยๆ หาลูกชายด้วย
นี่ครับสวยครับสวย มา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 เคี้ยว
เสียอืมฮะ มันกินเลย
มามามา มีปักทางของมันด้วย
อืมต่างกามัน อืมก็ต้นก่อนต้นว่ามัน
ฮะ
ทำไมต้นว่ามัน ต่างกามันเนี่ย
เดินตรงโอวายตรงไหนโค้งมา
อืม
ก็ยังเดินโอเคอยู่
เพราะฉะนั้นเนาะ
นี่ครับสวยครับ
อืมถ้าเต็มเลย อืม
ถ้าใครคิดจะทำกล่องใหญ่ผมว่าน่าจะคิดผิดครับ นี่ปั๊บผมคิดผิดไปเลยครับทำกล่องใหญ่
ใส่ยาก
ที่กระบี่นี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเขาทำกันหลายกล่องครับก็เลยแย่งอาหารกัน
เดี๋ยวน้ำพึ่งนะ มันตัดยางหรอปะ
ต้องออกให้หมดครับ แต่ว่าเราไม่ได้บีบครับปล่อยให้มันไหลเองครับ พ้นนะ ไม่แบบเต็มเป็นก้อนดีเนาะ
อืม
ไม่เต็ม
อืม เออไปต้องวงหมวงแล้วนี่ มา
รังเกครับนี่รังเกเราไม่ขายครับรังเกเราจะ แบบใช้แบบขวดครับ ถุงก็เกือบเต็มนะครับนี่ครับ วันนี้ก้อนหนึ่งเลยครับ
มันไม่ยากมั้ง เออ
นี่ครับก้อนหนึ่งเลยครับ สวยครับสวย
ดม
โอ้ถือว่าโอเคครับตรงนี้ ผ่านครับผ่าน
น้ำผึ้ง
นี่ครับน้ำหวานทั้งก้อนอีกแล้วครับ น้ำหวานทั้งก้อนอีกแล้วครับท่าน มันเริ่มเล็กลงไปเรื่อยๆครับ ถุงเล็กก็เต็มครับ เต็มอีกแล้วครับ มาออกก่อนออกก่อน
โอ้ตั้งเดินไหม
ถุงเล็กก็เต็มครับ
อืม
เว้นไว้ให้มันครับหน่อยเดียว <laughs> หัวเราะเลยครับผม เดี๋ยวผมเอาตัวอ่อนไปใส่ในรังสักหน่อยครับ เนี่ยมันหนีครับลองดูอีกรอบนึงครับ น้ำผึ้งในร่องออกดีไหม
อืม
ออกมาน้ำผึ้ง
อืม มาไหม
หมักว่า
มันมา
ให้ป้าไหนปะ
ไม่เจ็บ มาปะไปหมดเลย หมันอย่าทำมันนะ ก่อนให้ปัด
หยกคือรู้มันไม่ไปไม่มองอ่ะ
มาออกก่อนออกก่อน
บอกเลย
ออกไปก่อนเลยแต่มันนี่
รู้ว่า
ล็อกเดี๋ยว มันอยู่ไกลกันนะ เอาไปก่อนเอาไปก่อน ไม่ต้องข้ามมัน เดี๋ยวมันจะฟุ้งลำบากนะ ไม่งั้นเดี๋ยวนะโอ้นักกว่านี่
นักกว่าอะไรวะ
เออนักกว่ากัน
มือว่านะ
ไหนเป็น
วน
สร้างดี
ผลนี่แต่ว่านี่ก็ มามันไปก่อน เอาไปก่อนเอาไปก่อน เอาไปก่อนมาเอาไป
มาเลย
โอเคครับเราจบคลิปก่อนดีกว่าครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กับคนใต้เลี้ยงผึ้งด้วยครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ